ปฏิบัติที่บ้านเองมาเกือบสองปีโดยการแนะนำของน้องสาวค่ะ น้องสาวจะมาปฏิบัติที่นี่แล้วสี่คอร์ส คือน้องชวนมาเมื่อสองปีที่แล้วแต่น้องเล่าให้ฟังเลยเกิดความกลัว ไม่กล้ามา พอปฏิบัติไปเรื่อยๆก็เลยตัดสินใจมาค่ะ พอมาแล้วก็ได้สภาวะตั้งแต่วันที่สอง คือวันที่เดินลานจงกรมครั้งแรก พอก้าวลงลานจงกรมก็เกิดปิติน้ำตาไหล แล้วก็เดินจนระฆังตีก็ไม่มี ทุกเวทนา พอมาวันที่สาม รู้สึกว่าตัวเองเดินจะเครียดเกินไปอะค่ะ พอดีวันนั้นได้ครูบาดำรงท่านแนะนำบอกว่าให้เดินสบายสบาย ก็เลยปรับเดินสบายสบาย พอเดินสบายสบายปุ๊บ เอ่อ จำไม่ได้แล้วแต่มีสภาวะคือ พอช่วงบ่ายอะค่ะ พอเราเดินเดินไปแล้วเรารู้สึกว่ามันสบายใจ แล้วเราก็มองขึ้นไปข้างบนแล้วรู้สึกว่าเออ มัน มันสงบแล้วก็มันสวยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าคืออะไรก็เลยเดิน เดินแต่วันนั้นก็มีเวทนานะคะ แล้วก็ ครูบาดำรงมาสอบอารมณ์ก็เลยเรียนท่าน ท่านบอกว่าให้ระวังความคิดดีมาหรือยัง ก็บอกท่านว่าเดินอยู่นี่จะมีเสียงสวดมนต์ที่ฟัง ครูบาอาจารย์สวดทุกวันนะคะ เข้ามาท่านบอกให้ระวัง ดีก็ไม่เอา พอมา วันที่สี่ วันที่สี่ไอ้ตัวที่ว่า ดีก็ไม่เอาของครูบาดำรงอะค่ะ มันเข้ามาในใจ เดินก็คิดคิดไป พอคิดไปคิดมาจิตมันบอกว่าอยากดี พอบอกว่าอยากดีปุ๊บจิตมันกดโดยอัตโนมัติ พอกดปุ๊บปวดหัวมากเลยค่ะ ปวดหัวมากก็เลยใช้วิธีที่ครูบาท่านแนะนำ เราก็เลยเดินมองไปไกลๆ แล้วมันก็ดีขึ้นพอมาช่วงบ่ายปุ๊บ ไอ้คำว่าคิดดีก็มาอีก ก็ตัดทิ้ง พอตัดทิ้งปุ๊บมันจะมีคำหนึ่งขึ้นมาบอกว่า ก็มีเราเลยอยากดี พอมีคำนี้ปุ๊บมันแบบ มัน มันหลุดพัวเลยค่ะ แล้วก็พอมองขึ้นไปแบบ ฟ้าก็สวย แล้วก็ไอ้ใบไผ่ที่เราดูอยู่ทุกวันนะคะ ดูมันสวยแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เดิน เดินได้จนแบบ รู้สึกวันที่สี่นี้เวทนาในการเดินไม่มีเลยอะค่ะ พอมาวันที่ห้า ก็เกิด สภาวะเหมือน ไม่มั่นใจตอนนั้น อ๋อสู้กับตัวง่วง แล้วก็มันมึนปวดหัวมากเลยจนเกือบจะระฆังตีไม่ไหวก็เลยเดินเข้าไปกราบ ถามพระอาจารย์อั๋นว่าเออ ที่เดินมาเนี่ยสู้กับตัวง่วงเนี่ย ถูกหรือเปล่าทำไมมันมึนจังเลย ท่านเลยบอกว่า เอ่อ ให้ทำต่อไปมันเป็นตัวใหญ่ แล้วก็ยังไม่หลุดนะคะจนกระทั่งรับอาหารแล้วตอนบ่าย เดินได้พักใหญ่ๆ พอหลุดจากตัวง่วงได้เท่านั้นเองค่ะตามันสว่างเลย แล้วก็เดินได้ตลอดเดินจน ระฆังตีก็ยังไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร พอมาวันที่หกนี้ วันที่หกนี้ก็เดิน รู้สึกว่าได้สภาวะเหมือนกันแต่จำไม่ได้ค่ะว่ามันคืออะไร จะมีอยู่คำคำหนึ่งขึ้นมา เหมือนกับคำว่า จำไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรเลย อ๋อคำว่าเออพอเดินเดินไปความคิดดีๆมันก็ขึ้นมาอีกอะค่ะ แล้วมันจะมีคำพูดขึ้นมาบอกว่า อยากดี อยากดีหรือไงไม่แน่ใจนะคะมันจำไม่ได้แล้ว แล้วตัวตน จำไม่ได้แล้วค่ะวันที่หก ผ่านไปแล้วกันนะคะส่วนวันที่เจ็ดนี้คือช่วงเช้าเดินเนี่ยค่ะคือไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเป็นห่วงน้องสาวน้องสาวมีอาการคือปวดหัวเป็นไมเกรนนะคะก็เลยจะไม่ได้สภาวะอะไรเลยแล้วพอดี เออน้องสาวมากราบองค์หลวงตาองค์หลวงตาก็เลยให้ไปเปลี่ยนที่ปฏิบัติพออยู่คนเดียวปุ๊บเวลาเดินก็ ความคิดห่วงเขาขึ้นมาอีกอะค่ะ แต่จิตมันก็บอกว่าห่วงพอคำนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยหลุดเลยก็เลยเดินได้ แล้วก็ มีอยู่ตัวหนึ่งขึ้นมาในจิตอีกว่าอ๋อแล้วเดินนะคะเดินระหว่างทานจงกรมฝั่งหนึ่งมันจะเป็นไอ้ สวนไผ่อะค่ะมันจะสวยมากเลยฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นราวตากผ้าพอเดินไปปุ๊บพอเห็นทางนั้นบอกชอบพอเห็นทางนี้ไม่ชอบจิตก็บอกตัวเองว่า เพราะตาเห็นจึงปรุงแต่ง ค่ะแล้วก็เลยสบายเดินจนจบแล้วค่ะแค่นี้ค่ะ
เอ่อตัวเสียงสวดมนต์มันหายไปวันไหน
เสียงสวดมนต์เหรอคะมันก็ไม่หายสนิทมันก็มีบ้างแต่ว่าพอรู้แล้วก็ปัดนะคะ
อืมวิธีวิธีแก้ก็คือถ้ารู้มาก็
คือไม่คิดต่อไม่คิดต่อมันก็จะหยุดอะค่ะ
อืมแล้วตัวตัวที่เจ็บปวดล่ะแก้ยังไง
ตัวที่เจ็บปวดไม่ทราบเหมือนกันนะคะพอมันได้สภาวะแล้วมันก็หลุดไปเอง
ก่อนที่มันจะได้สภาวะมันปวดมากไหม
ปวดทนได้ค่ะแต่ปวดมาก
อืม แต่ก็คือจับตัวรู้ไปหรือเปล่า
ค่ะจับที่เท้าอะค่ะ
เอ่อแล้ว มาถึงวันเนี้ยเป็นยังไงล่าสุดตอนเนี้ย มันโล่งๆไหม
ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกโล่งอะค่ะ โล่งๆโปร่งๆอะค่ะ
อืม มันคิดว่ามันเกิดจากอะไรที่เราได้สภาวะเร็ว หรือว่าวันแรกเราได้ปิติเลยเลย
อาจจะเพราะว่าฝึกที่บ้านมาก่อนมั้งคะ
แสดงว่ามีผลมากเนาะ
ใช่ค่ะ พอดีมาถึงนี่แล้วได้ครูบาอาจารย์แนะนำมันก็เลยเข้าใจง่ายค่ะ
น้องเห็นบอกน้องมา สี่คอร์สแล้วเนาะมาสองปีแล้ว
ค่ะ
ทำไมเพิ่งมา
ก็คือตัวเองรู้เลยพอถึงทุกวันนี้บอกตัวเองได้ว่าที่ปฏิเสธมาตลอดคือตัวเองกลัวลำบาก ยอมรับว่าพอยอมรับว่าตัวเองกลัวลำบากก็เลยตัดสินใจมาเพื่อจะให้หลุดกับคำว่ากลัวของตัวเองอะค่ะ
เพิ่งจะมายอมตกสวรรค์เนาะ
ค่ะ
มาอันนี้มาสามใบเถาเลยเนี่ยมีผู้หญิง น้องสาวอีกสองคนเนาะ
ค่ะ
เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะสามคนปฏิบัติธรรมหมดเลยแล้วก็ได้อารมณ์หมดเลย เนาะ แล้วตอนนี้สามารถดับ จิตมันปรุงแต่งอะไรทันไหมมันมัน
เออมันแค่เห็นแต่ยังไม่ทันนะคะ
หลังจาก อืม
เห็นแต่แค่เห็นแล้วก็พยายาม จะปัดแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ปัดได้ค่ะบางทีก็
อืม
ปรุงต่อไปอีกแต่ก็จะพยายามปัด
อืม
เพราะว่าเคยแบบ เออเริ่มเข้าใจว่าปัดเป็นไงแต่ก่อนคือกดอะค่ะ
แต่ก่อนคือถ้ามีความคิดไม่ดีมาหรือหรือดีมาเราจะกดไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ให้คิดอะค่ะ
อา อาการกดเป็นยังไง
อาจารย์กดคือ ห้ามคิดแบบคิดตัวเองว่าไม่ต้องคิดพอไม่ต้องคิดปุ๊บมันจะปวดศีรษะค่ะ
อืมหมายถึงว่าพี่นาเราก็ห้ามว่าห้ามคิดนะห้ามคิดนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อแต่มาที่นี่วิธีก็คือ
ไม่คิดต่อค่ะ
อ๋อก็คือมันจะคิดก็ปล่อยมัน
ค่ะ
แล้วก็จับตัวรู้ไป
ค่ะ
อ๋อมันก็เลยหลุดได้ง่ายเนาะ ถ้าคนมีศรัทธาและมีเตรียมตัวมาเนี่ย จะได้เห็นผลเลยนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยองค์ตาถึงว่าที่ได้ฟัง YouTube ไปนะ สำคัญมากนะถ้าจะใครแนะนำมาหรือว่า เอ่อคนที่มีศรัทธาแล้วเขาเตรียมตัวมาเนี่ย มีกินกาแฟอะไรไหมกับอยู่ที่บ้าน
เออพอรู้จะมาเข้าคอร์สหลวงตานี้ก็ ตัดกาแฟสดไปอะค่ะเตรียมตัว
โอ้เห็นไหม โอ้โหอย่างเงี้ยแล้วก็ทำมาเกือบสองปีทำมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่แหละคือจะเห็นผลเร็วนะญาติโยมขัดสำคัญมากเนาะตรงเนี้ยอะไรที่มันของแสลงที่ฟังเทศน์อยู่ที่บ้านเคยฟังเทศน์องค์ตาก่อนไหมก่อนมาเนี่ย
เออ คือ
น้อง
ตอนทำสิบสี่จังหวะกับเดินจงกรมจะเปิด เอ่อ YouTube ของหลวงตาไปด้วยค่ะแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาแล้วทีนี้ จะบอกน้องยังไงเนี่ยสองปีที่รีรอมาเนี่ยแล้ววันเนี้ยจะบอกเขายังไง
ต้องขอบคุณน้องสาวอะค่ะทำให้แบบ สามารถให้เราชนะความกลัวแล้วก็รู้ว่าเวลามาเจอครูบาอาจารย์นี้สิ่งที่เราทำอยู่กับที่บ้านกับที่วัดนี้ คือมันเทียบกันไม่ได้อะค่ะมาที่นี่เราติดขัดเราสามารถ เดินเข้าไปแล้วก็กราบถาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ตลอดเวลาค่ะ
ทำเองกับมีมีครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยมันต่างกันเนาะเจ็ดวันกับสองปีนี่เทียบกันไม่ติดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางนี้นั้นก็จากที่เกิดจากความเพียรของโยมด้วยมีความศรัทธามีความตั้งมั่นที่จะละ เลิกแล้วก็ดำริออกจากกาม เนาะ มีอะไรจะฝากไหม เทคนิค เทคนิคสำคัญที่จะทำเหมือนว่าที่ทำให้ทะลุง่วงทะลุคิด ทะลุความเจ็บปวดอ่ะเด็ดๆเลย หัวใจที่โยมใช้แล้วได้ผลทันที
ก็คือที่ทำเองนะคะคือว่าเวลารู้ว่าตัวง่วงมาปุ๊บจะเดินไวๆสังเกตตัวเองคือเดินไวๆแล้วก็กลับตัวไวๆอะค่ะแบบดูใน YouTube อะค่ะเอ่อ ครั้งครั้งแรกนี่กว่าจะออกก็มึนน่าดูเลยอะค่ะแต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามนี่ก็แป๊บหนึ่งก็ออกได้อะค่ะ
อ่ะโมทนา